ไม่ครับไม่เคยไม่เคยครับ
เอิร์ธครับ อ่ะต่อพี่เอิร์ธ
อ๋อพี่ก้องก็เป็นพี่ชายครับพี่ชายที่แบบ ที่ดีก็ทุกอบอุ่นเป็นคนแบบอยู่เป็นคนที่แบบว่าเฮฮาปาร์ตี้ก็คือ เวลาแบบบทจะมีอะไรที่มันซีเรียสแกก็จะแบบเป็นดูเป็นคนที่แบบ ควบคุมทุกคนอะไรเงี้ยแบบ แต่พอแบบ พอบทบทเฮฮาก็จะแกก็เหมือนคนที่แบบสวมมัดคอตมาแบบเล่นกับเด็กๆอะไรประมาณนั้นครับ สวมมัดคอตสเมิร์ฟเล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นแบบ
เออ
มันเหมือนเป็นได้ทุกอย่างในบ้าน
อืม
แล้วก็ ก็เป็นคนที่เออชื่นชมแล้วก็เคารพ ว่าพี่ก้องแบบเก่งมีความสามารถแล้วก็มีที่จิตใจที่ดีก็ ข้อเสียก็คงไม่มีครับ ก็รักพี่ก้องมากครับ
ข้อเสียคือส่วนสูง
เอาข้อเสีย
คุณฆ่าผมดีกว่า คุณเอาผมขึ้นมาทำไม
ต้นแผน
เออมันมันก็ต้องค่อยๆเข้าใจค่อยๆปรับตัวเองไป
ครับ
อ่ะต่อครับ
ก็เสริมต่อของเคจริงๆแล้ว
ก้อง
เอ่อเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธไอซ์ซันนี่เนี่ยจะเป็นคนที่เรามองครั้งแรกก็จะแบบจะเหมือนถูกตัดสินเลยว่ามันไม่น่าที่จะคุยด้วยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ด้วยด้วยบุคลิกอันนี้ก็แบบดูมาดขรึมดูหล่อดูขรึมอะไรอย่างเงี้ยแล้วอู้จะเข้าเขาจะคบกับเราแบบว่าอะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็แต่จริงๆแล้วถ้ามารู้จักจริงแล้วก็คือ ไอซ์ก็เป็นเออไม่ใช่เอิร์ธก็เป็นคนแบบ เอิร์ธก็เป็นคน ตลกปกฮาอีกคนหนึ่งอะ เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยเป็นคนที่แบบแต่ใช่คืออย่างหนึ่งเวลาที่ออกไปข้างนอกแล้วจะเป็นอีกคนหนึ่งก็ถ้าละสังขารนั้นได้นะ
ละสังขารหมายถึงตายนะละสังขารหมายถึงตาย
ไม่ละสังขารไอ้
คือทิ้งร่างอ่ะ
ทิ้งร่างนั้นไปทิ้งร่างที่แบบต่ออย่างเงี้ยแล้วเป็นเอิร์ธแบบเนี้ยมันดูหล่อขึ้น
ใช่
กว่าที่เราเห็นข้างนอกที่อยู่บนเวทีเงี้ย
เออ เออกล้องพูดดี
คือมัน คือแบบมันมัน มันหล่อแบบสัมผัสได้อะไอ้ที่บนเวทีนี่คือมันหล่อแล้วมันไม่เข้ามันเข้าเข้าไม่ถึงอ่ะ
ตั้งใจรอ
อืม
คือเขาก็แค่ชื่นชมแล้วก็เออหล่อแล้วก็เดินจากไปแต่ถ้าเอิร์ธเป็นแบบเนี้ยหล่อแล้วน่าเข้าหามันมันโอเคกว่ามา แล้วซึ่งจริงๆแล้ว เอิร์ธเป็นคนที่แบบ เป็นคนเสียงสวยนะเป็นผู้ชายที่เสียงสวยเสียงขนาดตัวเอง
สวยช่องเสียงแบบ ยังชอบเลย
ใช่ขนาดตัวเองเลยแบบ เออเป็นถ้าอยู่ในวงประสานเสียงอะเอิร์ธจะเป็นเอิร์ธจะเป็นคนที่ จะเป็นตัวนำบ่อยๆเพราะเอิร์ธเป็นคนเสียงสวยและสูงด้วยเป็นคนที่เหมาะกับ อาร์ แอนด์ บี ใช่แต่แบบเห็นดูร็อกอย่างเงี้ยก็พยายามเอาหลายๆมุมออกมาเรื่องการแสดงเราเออทำได้หลายแบบมากแต่อย่าเพิ่งไปมีเงื่อนไขกับตัวเองว่าตัวเองทำได้แค่แบบเดียวเว้ยแต่ตัวเองมี
อืม
ตัวเองมีของอะหยิบมันมาใช้เหอะ อย่ามีเงื่อนไขกับมันส่วนข้อเสียมันไม่มีอะไร ข้อดี เรื่องข้อดีก็อย่างที่บอกไปแต่เรื่องความเป็นห่วงมากกว่าถ้าเกิดว่า อย่าเอาเงื่อนไขมาตั้งไว้ข้างหน้าตั้งแต่แรกอ่ะเออจะเป็นคนทำได้หลายอย่างและครบทุกวงจรครบทุกแนวด้วย จริง
โอเค
เขาเวลาเขาเล่นกับพวกเราแล้วเอาเพลงเอาโจทย์เพลงของเขามาเล่นกับพวกเรา มันมันดูฟินกว่าไอ้ที่เขาไปบนเวทีอะ
อืม
จริงๆเอิร์ธมั่นใจในสิ่งที่เอิร์ธเป็นเว้ยเฮ้ยแบบเล่นก็คือเล่น
ถ้าเอิร์ธส่งไปหาคนดูได้เหมือนกับที่ส่งมาเล่นๆกับพวกเรา
ใช่ แล้วมันถึงนะคุณ
โชว์มันจะมีชีวิตชีวามากกว่า
เวลาจะเข้ามาเขาจะ เดิน อ๋ออ๋อปอบอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เป็นวิธีเขาเอง
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ผมผมเข้าใจคนเดียวแล้วครับ
ที่จริงจะแปลให้
โอเค
นั่นแหละ
ก็คือ
จะแปล
เอิร์ธอะที่จริงอะเอิร์ธเป็นคนแบบ เป็นคน ให้กำลังใจคนดีเว้ยแต่เขาจะไม่มาทำให้เห็นต่อหน้าผู้คน แต่เขาจะเอาไปทำแบบให้เห็นส่วนตัว
ซุ่มซุ่ม อืม